เราวางปุ๊บมันจะเป็นความร้อนเหมือนเรา โดนอังกับอะไรร้อนๆอ่ะแล้วมันจะวิ่งขึ้นมาจิ๊ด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 
แล้วตอนที่หัวล่ะ ที่หัว
แต่ถ้าที่หัวเนี่ยเวลาจับใช่ไหมคะจับอย่างเงี้ย มันจะปลายนิ้ว ก้อยอย่างเงี้ยที่จับมันจะวิ่งมาที่นิ้วก้อยแล้วมันจะเหมือนมีอะไรจิ้มจิ๊ก จิ๊ก จิ๊ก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 
อืม
เหมือนปลาตอดป่ะ
อืม
เหมือนปลาแม่น้ำตอด
แล้วทางนี้ล่ะคุณแม่มีมี่ล่ะเป็นยังไง
ก็ อาการคล้ายๆกันนะคะ
อืม
ก็จะวิ่งจิ๊ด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 นิดนึง
อืม
แต่ก็เบาๆตัวดี
อืม
แต่พอถ้าเอาวางไว้ สักระยะหนึ่งจากไอ้ที่ร้อนมันก็จะหายไป
อืม เสียงน้ำหยดในไข่เหรอ
ใช่ ก็ไข่ไปแนบหู
อืม ไม่ต้อง
ถ้าหูดับนี่ก็ดูดพิษจากตรงนั้นได้นะ ที่หูดับ
เปิดเองเลยเหรอ
เปิดเลยครับ แต่ว่าเราใช้ตะเกียบจับนะตะเกียบคีบ นั้น เนี่ยเอาเหรียญกับขี้เช็ดกับขี้เถ้านะครับคลุก เพื่อให้พิษ ขี้เถ้าดูดพิษ ขัดไปเรื่อยๆเลย อย่าให้ขี้เถ้า เละเดี๋ยวเละขัดไปแล้วเหรียญ เอามือขัด
เดี๋ยวอันนี้จะขัดเหรียญ
ขัดให้สะอาดเลยขัดให้เหมือนใหม่เหมือนเดิมอ่ะ
อ๋อคือสภาพว่างั้น
คืนสภาพแปรธาตุ รอบสองใส่เหรียญเข้าไปหลังจากเช็ดสะอาดแล้ว ดูสภาพเหรียญรอบสองเป็นยังไงโอเคหลังจากขัดแล้ว ละ ใส่เข้าไปในไข่ โอเคครับ รอบสองเนี่ยเราค่อยมาดูกันนะครับ สมอง
สมองด้วยปอดด้วย
ปอด ไทรอยด์ เจ็บปวดตรงไหนเป็นอะไรส่วนใหญ่ เกี่ยวกับภูมิแพ้ พิษ เมื่อกี้พิษที่ออกมาเนี่ยมีสีเป็นสีน้ำเงินด้วยใช่ไหมฮะ
น้ำเงิน
สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นพิษที่เกี่ยวกับ สารกัมมันตภาพรังสี
อืม
ครับหรือว่า เกี่ยวกับการใช้ อิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือสื่อสาร
ก็อย่างนั้นเยอะค่ะ
อยู่กับใกล้คลื่นอะไรแรงๆอ่ะ จานดาวเทียมมีส่วนไหม
อืม
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
มีส่วนเพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่ที่รับ
อันมีคลื่น นั่นนะ หรือว่า สัญญาณโทรศัพท์อะไรเงี้ย นั่นแหละพวกนั้นจะโดนพิษผู้ชายบางคนเป็นหมันเลยนะ
อืม
โดนพิษมะเร็งพอมันสะสม
ออกอะไร
ออกดำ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 เลี่ยมเลี่ยม มันมีภาวะของถ้าดำสนิทเนี่ย เขาเรียกมนต์ดำ คุณใสโดนของด้วยแล้วเมื่อกี้ออกคล้ายน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยภาวะความเครียด ที่สะสมไว้นาน
อืม
ครับ
เหมือนคันๆมันเหมือนจิ๊ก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 คันคันหลังก็พอพิษมันวิ่งเข้ามาที่เหรียญ อาการจิ๊กจิ๊กไม่มี มีแต่ว่าพอเอาไว้นั่นหลังแล้วมันคัน
นะครับการที่สอง เดี๋ยวเรามาเปิดไข่ดูรอบสอง
จางจางเยอะเต็มสี
โอ
โอ้้
ยไง โอเคเลย
ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้นดีขึ้น
ก็